มาต่อดีกว่าพี่ปอ
มากันถึงเรื่องนี้ดีกว่านะครับ
ครับ
อดีตนักร้องของค่าย อาร์ เอส อย่างคุณนอตโตะนะครับ แล้วก็เป็นอดีต เขาเรียกว่าเป็นอดีตคุณครูสอนในบ้าน เอ เอฟ ด้วย
ครับ
นะครับ ล่าสุดก็เข้าพิธีแต่งงานมีการแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ครับ
ไปฟังกันว่าเขาจะจัดงานเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ
อืม
ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีในเดือนแห่งความรักจริงๆนะครับ เรียกว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆเลยทีเดียว ซึ่งเราก็เคยนำเสนอเรื่องนี้มาแล้วเมื่อ สอง อาทิตย์ที่แล้วนะครับ กับการประกาศวิวาห์สายฟ้าแลบของอดีตนักร้องชื่อดัง คุณนอตโตะนะครับ วรางนิพาวรางคณิพาขอโทษครับ กับคุณเอกพุทธรักษานะครับ เจ้าบ่าวสุดหล่อดีกรีหนุ่ม Men's Health ปี สองพันเจ็ด ครับล่าสุดก็รั้งตำแหน่ง project manager ของบริษัทบริษัทหนึ่งนะครับ เสื้อผ้าเกี่ยวกับเซิร์ฟนี่แหละครับ ผมก็ไปทำงานกับเขามานะฮะเมื่อปลายปีนะฮะหลังจากคบกันมาเนี่ยเกือบปี
อ๋อเหรอ
ทั้งคู่ก็ตัดสินใจสละโสดด้วยเหตุผลว่ามันใช่เลยอะนะฮะ ฤกษ์แต่งก็คือ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ที่จันทบุรีบ้านเกิดของฝ่ายหญิงเขาครับ
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย
เขาก็ไปดูฤกษ์มาให้
เขาก็ไปดูฤกษ์มาให้สรุปเสร็จสรรพมาปุ๊บปั๊บเพราะว่าต้องบอกว่าน้องโตเนี่ยเป็นคนที่ประเภทว่า
อืม
ถ้าจะมีงานแต่งเนี่ยอยากจัดเล็กๆอบอุ่นสบายๆ
อืม
อยู่แล้วแล้วก็ไม่ไม่ไม่แต่พี่เอกจะพูดเสมอว่า
อืม
มันเป็นเหมือนงานของพ่อแม่ เพราะฉะนั้นคือก็เลยให้เขาดูแลฤกษ์แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนจัดการหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ออกมาเป็นกุมภาไม่ได้ท้องก่อนแต่งค่ะแต่ที่มันสายฟ้าแลบเพราะว่า
อืม
ถ้าถ้ารู้คนที่รู้จักน้องโตเนี่ยจะเป็นคนไม่ค่อยได้โพสต์ภาพคู่หรืออะไรคือจะแบบว่าด้วยความที่ทำรายการท่องเที่ยว
อืม รูปตัวเองก็รูปตัวเองก็ไม่ค่อยจะได้ลงกันอืม
รูปตัวเองก็ไม่ค่อยได้จะลงกันก็จะมีแต่ภาพวิวทิวทัศน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอวันนึงเนี่ย
อืม มีแต่ภาพวิว
อ่ะมีสื่อลงปั้งแต่งงานเอ้า ทำไมภาพคู่อะไรก่อนอันนี้ไม่เห็นไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นแบบ
อืม ซึ่งทั้งคู่ก็คล้ายกันก็คือเวลาลงจะลงภาพภาพวิวมากกว่าภาพตัวเองลงน้อยมาก
เออ ใช่คือถ้าเข้าไปดูทั้งคู่เนี่ยมันจะไม่มีภาพ
อืม
แบบสวีทภาพคู่ภาพอะไรไม่มี ใช่วันนั้นเราแชทกัน
แชทแล้วก็โทรคุยแล้วพอดีวันนั้นน้องน็อตกลับไปบ้านครับเขาก็เลยคุยกับพ่อแม่เขาเลยอย่างอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ครับ
อืม แชทกันค่ะใช่แชทแต่ในข้อความที่เขาพิมพ์มา
อืม
เราสามารถสัมผัสได้ว่ามันจริง คือคือพอพอแชทว่าแบบอยากแต่งงานแบบแบบอืมใช่หลังจากนั้นพอวางสายเนี่ยเขาก็โทรมาเลย คือไม่ได้หลังจากนั้นคือคือพออยากแต่งงานเสร็จปั๊บเขาก็วางสายแล้วเขาก็โทรมาทันทีแล้วเขาก็พูดว่า เนี่ยเรา เหมือน continue การพิมพ์มาเลยว่าเราน่าจะเนี่ยแขกสักประมาณกี่คนดีมัน <laughs> จริงๆคือคือจำได้ไหมบอกว่า
กะไว้แค่ร้อยกว่าคนด้วยตอนแรก
เออ คือพอพอแชทว่าเออแต่งงานกันเสร็จปั๊บพอเขาโทรมาเนี่ยเขาไม่ได้มาไม่ได้มาเท้าความเลยนะเขามาถึงแขกเนี่ยน้องน็อตว่าจะสักประมาณกี่คนดีแล้วคิดว่าฝั่งน้องน็อตเนี่ยญาติจะเท่าไหร่คือแล้วมันจริงมากเลยเราแบบเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ไม่ได้กะเยอะ อืม อ่า
นี่คือจริง
อืม อืม
คือมันคือจริง <laughs> จริงๆแล้วคือว่า เราเจอคนที่ ที่ใช่ที่คิดว่าจะอยู่กับเราไป ตลอดชีวิตได้ในในจุดที่เรียกว่าเป็นสามี แล้วเราก็โตแล้วอะค่ะ เราโตปีนี้สามสิบสี่แล้วอะ ใช่ไหมคะ สามสิบสี่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาแล้วกับพี่เอกเนี่ยรู้จักกันมาประมาณกับสองปีแล้วเนาะหลังจากนั้นก็ คุยกันมาเรื่อยๆเพราะมีงานคุยกันมาตลอดจนคบกันคบกันมาประมาณ
ห้าหกเดือนฮะห้าหกเดือน
ห้าหกเดือนเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องคิดว่ามันเร็วไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวพี่เองพี่เอกปีนี้สามสิบเจ็ดเราโตแล้วอ่ะคือเหมือนกับว่าเราเราเรารู้ว่าอะไรที่ที่เรียกว่า เรียกว่ามันมีประสบการณ์มาที่จะรู้ว่าอะไรที่ใช่อะไรที่เรียกว่า หลงหรือว่ารักอะไรแบบนี้และอย่างหนึ่งคือพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่า เราคบกันวันนี้ห้าหกเดือนแล้วเราก็คบกันไปคนก็คบกันไปเจ็ดคนที่คบกันมาสิบปีไม่ได้แต่งงานกันเลิก มีแต่ทางกลับกันพอคนที่คบกันมาแล้วพอแต่งงานกันไปไปเลิกปีที่สิบหรือไม่เลิกก็ได้อะไรเงี้ยคือมันอยู่ที่ว่าเรามีเราเลือกแล้วว่าเราจะอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นวันนี้เขาคือคนที่ใช่สำหรับเราแล้วเราก็ทำทุกวันให้มันดีดีกว่า
อย่างที่น้องน็อตบอกครับว่า <coughs> อายุเยอะกันแล้ว คือแก่กันแล้วฮะเชื่อว่ายังไงก็ต้องปรับตัวเข้าหากันได้เพราะว่า ต่างคนก็ คือเคยเคยผ่านหรือว่าเคยมีประสบการณ์อะไรต่างๆนานาคือผมผมมั่นใจว่าไม่ไม่ใช่แค่ผมกับน้องน็อตนะครับอย่างพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนทุกท่านในที่เนี้ยทุกคนก็
ความรักกันมาแล้ว
มีอายุกันพอสมควรแล้วเพราะงั้นก็น่าจะเข้าใจชีวิตแล้วก็คงคงเข้าใจกันว่า อย่างที่ผมกับน้องน็อตบอกมันเป็นยังไง จริงๆตอนแรกคุยกันไว้ว่าเป็นงานของพ่อแม่ของทั้งสองฝั่งเพราะงั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนของพ่อแม่อะไรเงี้ยแต่พอพอข่าวออกไปก็
ใช่
กลับกลายเป็นแบบใครๆก็อยากจะขอไปงาน
ทุกคนก็ <laughs> ทุกคนก็อยากมางาน
อยากจะขอไปร่วมงานด้วย
อย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าไปจัดที่จันทบุรี
จัดในสวน
แล้วก็เราจัดในสวน
ครับ
แล้วก็จะจัดงานเป็นแบบว่าจัดในสวนดอกไม้ทุกอย่างคือมันจะเป็นคืออยากจัดแบบหวานๆเป็นวินเทจหน่อยบรรยากาศแบบธรรมชาติชิลๆเพราะว่าที่นั่นเนี่ยคุณพ่อเขาวาง
ครับ บรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติชิล
landscape เอาไว้จะทำเป็นรีสอร์ทอยู่แล้วคือมันมันสวยด้วยด้วยด้วยตัวที่ของมันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะธีมงานก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นครีมเขียวเป็นธรรมชาติเป็นวินเทจหวานๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ๆอืม ครับ ก็ต้องลุ้นต้องลุ้นเรื่องไม่ให้ฝนตกอย่างเดียว
ใช่ใช่ลุ้นลุ้นเรื่องไม่ให้ฝนตกเพราะอะไรที่วางไว้มันจะวางไว้แบบอยากให้มันโปร่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืม
อืม คือวันนั้นที่ผมเจอเขาว่าช่วงปลายปีผมเนี่ยไปเป็นพิธีกร
ครับ
แล้วผมก็ยังตกใจเจอคุณน็อตโตะผมว่าอ้าวสวัสดีครับเพราะว่าเขาเป็นอาจารย์ที่
อืม
เอ เอฟ เนี่ยผมก็ยกมือไหว้สวัสดีเขา
ครับ ครับ
แล้วก็งานนี้เนี่ยคุณเอกเนี่ยเขาก็อย่างที่บอกก็คือเป็น project manager
อืม
ของแบรนด์นี้พอดี
ครับ
นะครับก็ก็เลยอ๋อแล้วเพิ่งมารู้เมื่อวันก่อนที่อ่านข่าวข่าวข่าวเขาเนี่ยสองอาทิตย์ที่แล้วที่เขาแถลงแต่งงานเนี่ยว่า
เออ ครับ
อ๋อตกลงกำลังจะแต่งงานกันก็ดีใจด้วยเลยนะครับผมแต่ว่าคือมันเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
วิธีการตอบของดาราเนี่ยนะครับมันจะมีเป็นข้อๆซึ่งนักข่าวบางคนเขาจะคิดว่าเฮ้ย ท้องก่อนแต่งหรือเปล่าแต่ต้องบอกก่อนเลยนะด้วยอายุด้วยความ
อา พร้อมเขา
พร้อมของเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลก
ครับ
คือหนึ่งเนี่ย แต่งเร็ว
อืม
คบกันแป๊บเดียวแต่ง
ครับ
พอบอกสื่อปุ๊บแต่งเลยและคำถามเด็ดเนี่ยอันหนึงเนี่ยเวลาถามเนี่ยนักข่าวจะถามว่า
อืม
พอแต่งปุ๊บกะจะมีน้องเลยหรือเปล่าถ้าดารายิ่งบอกว่าปล่อยเลยค่ะเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้สื่อส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะคิดว่า
อ๋อ
มีโอกาสที่จะ
ขอก่อนแต่งอืม
ท้องก่อนแต่ง ซึ่งจริงๆแล้วผมว่ามันถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามนะอย่างที่เขาบอกคืออายุเขาพร้อมกันจริงๆแล้วอ่ะ
อืม ใช่เขาไม่ได้อายุยี่สิบแล้วบอกว่าจะมาแต่งงานอะ
เออ ถูกและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าแหมบางทีคนคบกันสิบปีโอกาสยังไม่ได้แต่งเลยอ่ะทีนี้ความรักมันมันอาจจะใช่น้องเข้าใจว่าน้องเคยเจอใครบางคนแล้วน้องมีความรู้สึกแบบ
ครับ อืม ใช่
ใช่อ่ะเคยว่า
เคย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 
อ๋อเหรอแล้วตกลงเป็นทุกวันนี้ยังคบอยู่ป่ะ
ยังคบอยู่ยังคบอยู่แหม่ชงมาเข้มมากเลยนะครับ